วันนี้อยากขอบคุณและอยากเรียนเชิญพี่ใหญ่เราอีกหนึ่งท่านหน่อยนะครับ ตัวแทนสภานะ ตัวแทนสภาเรียนเชิญบนเวทีสักหน่อยนะครับสำหรับท่านคณะกรรมการกนย
โอ
แล้วก็ดูแลหน่วยเขตพื้นที่อีสาน
้ หน้าคุ้นหน้าคุ้นคุ้น
นะคุณไหมฮะ พี่ชาญของเรานี่เองครับท่านปฏิวัติเฉลิมชาติครับ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
บนเวทีทักทายสักหน่อยครับพี่ชาญครับ
ค่ะมาทักทายหน่อยเนาะค่ะเชิญค่ะ
นี่ตัวแทนสภาเลยฮะสวัสดีครับพี่ครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับในนามสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับ ซึ่งเป็นสภาที่อะไรนะ ที่ผลักดันแล้วก็ใช้เวลานานนะฮะจากขบวนองค์กรบริโภคนะฮะซึ่ง ใช้เวลาอยู่ 23 ปีนะพี่ถ้าเป็นคนก็
เป็นหนุ่มเลย
เป็นหนุ่มเลยฮะเป็นหนุ่มเป็นสาวไปเลย
<laughs>
นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่องค์กรพวกเรา รวมปัญหาของผู้บริโภค
ครับ
8 ด้านเนาะทุกด้านแล้วก็1ประเด็นเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้สภาเรามีสมาชิกนะครับ ที่เป็นสมาชิกทั้งหมด319 องค์กรนะครับทั่วประเทศนะฮะมีอยู่ใน 43 กว่าจังหวัดนะครับในประเทศไทยซึ่งภาคอีสานนี่นะครับภาคอีสานนี่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ที่เป็นจังหวัดแรกของภาคอีสานนะฮะเป็นจังหวัดแรกของภาคอีสานที่เป็นหน่วยงานประจำจังหวัดนะครับซึ่งมีสมาชิกของ อะไรนะมีสมาชิกที่เป็น หน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนี่
ค่ะ
นะฮะ20 กว่าองค์กรใช่ไหมครับ
มีเครือข่ายครบถ้วนนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนกับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ ถูกรับรองจากคณะกรรมการนโยบายสภาองค์กรของผู้บริโภคให้เป็นหน่วยงานประจำจังหวัดแห่งแรกของภาคอีสานด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่างาน เขาเรียกงานประจำปีก็ว่าได้นะครับวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยอันนี้เป็น
ใช่
ใช่ครับ
ปีที่
เป็นปีที่3แล้วครับหัวหน้าชาญครับ
3 นะครับซึ่ง2ปีที่แล้วก็คึกคักนะฮะถ้าใครติดตามผ่านทางเพจ Facebook ของหน่วยงานประจำจังหวัดนะครับ
ใช่
ก็เป็น พื้นที่ที่ให้การศึกษากับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลอำเภอและก็จังหวัดนะฮะแล้วก็รับเรื่องร้องเรียนด้วย
ครับใช่ครับ
นะครับรับเรื่องร้องเรียนนะครับซึ่งโดยเฉลี่ยก็ประมาณกี่เรื่องนะพี่
ต่อเดือน35เรื่องเป็นอย่างต่ำนะครับต่อเดือนนะฮะ
35 เรื่องนะครับก็อยู่ในหมวด8ประเด็นปัญหาของผู้บริโภคนะครับแล้วก็ทำข้อเสนอเชิงนโยบาย
ใช่ครับ
กับหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดหรือในระดับประเทศนะครับแล้วก็มีการเชื่อมร้อยกับเครือข่ายอื่นๆในพื้นที่จังหวัด
สนับสนุนเครือข่ายในพื้นที่
ใช่ครับนะฮะซึ่งวันนี้ช่วงบ่าย ก็จะมีการเปิดงานอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะฮะก็สามารถติดตามและก็สนับสนุนการทำกิจกรรมนะครับหรือร้องเรียนผ่านสายด่วน 1502 ได้เลยนะครับนะฮะอันนี้ก็อยากจะฝากทางพี่น้องที่ติดตามผ่านทาง Facebook ณ ขณะนี้ครับผม
ครับขอบคุณหัวหน้าชาญนะครับผมก็
ค่ะ
ครับ
อยากให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนนิดนึงครับ
เสียงปรบมือหัวหน้าด้วย
หากมีปัญหาใดๆต่างๆเนาะนะครับ
ว่า ค่ะ
ในนามที่เราเป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้ดูแลผู้บริโภคครับหัวหน้าชาญครับ
ใช่ ค่ะ
ครับผม เรื่องของปัญหาผู้บริโภคที่มาร้องเรียนเยอะมากสุดคือภัยทางออนไลน์นะซึ่ง วันเวทีวันนี้ช่วงบ่ายก็จะคุยกันเรื่องนี้นะครับอย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งโอนนะฮะอย่าเพิ่งรีบนะครับ ช่วยตรวจสอบก่อนว่าเป็น Facebook จริงนะฮะเป็นพ่อค้าจริงหรือเปล่านะครับซึ่งสามารถที่จะเข้าไป ตรวจสอบหรือว่าสอบถามมาที่สายด่วนสภาองค์กรของผู้บริโภคครับ1502ได้ทุกวันเวลาทำการนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือขอบคุณพี่ชาญครับท่านปฏิวัติเฉลิมชาตินะครับขอบคุณมากครับผมครับ
ครับ
ถือว่าร้อยเอ็ดเราโชคดีนะคะ
ครับผม
ก็คนร้อยเอ็ดเราโชคดีแต่ว่าเราก็ดูแลถึง5จังหวัดเนาะ5จังหวัดนี่หมายถึงว่าคนอำนาจเจริญก็มาร้องเรียนที่นี่ได้
ครับ ได้ฮะเราช่วยดูแล
คนมหาสารคามก็มาร้องเรียนที่นี่ได้นครพนม
ครับ มุกดาหาร
มุกดาหาร โอ้โหนะคะแล้วก็ที่ผ่านมา3ปีนี้ผลงานไปที่ประจักษ์
ใช่ครับ
ไม่เคยเห็นนะคะในเรื่องของการร้องเรียนที่มีความชัดเจนโดดเด่นขนาดนี้มาก่อนดิฉันในนามของสื่อมวลชนเนี่ยนะคะก็บอกว่าต้องบอกว่าขอชื่นชมคณะทำงานคุณอาภรณ์
ครับ
อัธโส